สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ พี่มาร์คต้องเปิดให้พี่วีเรียกคนได้แล้ว ขอบคุณค่ะพี่มาร์ค พี่มาร์คปล่อยให้พี่วีไลฟ์ช่วยคนได้แล้ว วันนี้พี่วีจะมาแบ่งปันค่ะทุกคนค่ะ ขอบอกเลย วันนี้พี่วีมีพลังสูงมาก เดี๋ยวพี่วีขออนุญาตแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ พลังสูง มีผลลัพธ์สูง ถ้าโทนี่โรเบิร์ตเขาจะบอกว่า more energy more money ซึ่งเขาบอกมาแล้วพี่วีเนาะ ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นมากเลย ขอบคุณพี่มาร์คมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอด ขอบคุณมาก โอเค วันนี้นะทุกคนค่ะ เราจะมาแบ่งปันกันว่าหลายคน คนที่เคยเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล หรือคนที่ไม่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็แล้วแต่ คุณรู้ไหม คุณมักจะมีพลังงานไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่า คุณไม่ค่อยมีพลังงาน อาจจะใครที่เคยดู หรือเคยเข้าไปสัมมนา หรือเข้าไปดูคนที่เขาให้พูดให้กำลังใจหรืออะไรพวกนี้ เขาจะมีพลังงานสูงมาก คนที่ชอบพูดแรงบันดาลใจให้กับคนเนี่ย เวลาเราไปประชุมหรืออยู่ในห้องประชุมอะไรพวกนี้ เราจะมีพลังงานมาก หรือเวลาเราพูดกับใครเนี่ย ทำไมเขามีพลังจังเลย เราจะมองเห็นเขา เราจะเห็นสายตาของเขา เฮ้ย เขามีพลังจังเลย ทำไมเขาดูตื่นเต้นกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลา เขาควบคุมอย่างไร เขาให้พลังตัวเองอย่างไร พี่วีมาบอกค่ะ ซึ่งพี่วีเองเมื่อก่อนเป็นลักษณะนี้เลย และก็บ่อยมาก ซึ่งพอได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันแค่เปาะเดียว คือเขากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลบอกว่า สนุก คิดให้น้อย สนุกให้มาก มันให้เยอะๆ อารมณ์คือความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกคืออนาคตของเรา โห พี่วีตื่นเต้นมากเลย เฮ้ย มิน่าล่ะ เราถึงหมดพลัง เราถึงเหงาหงอยซอยเศร้า เราถึงเหนื่อยเพลีย อะไรประมาณนี้ แต่คุณรู้อะไรไหม เราพอได้มาเรียนรู้ เฮ้ย มันแตกเปาะเลย ซึ่งนี่แหละวันเนี้ยใครเป็นมั่ง ยิ่งช่วงบ่ายช่วงเย็นๆ กินข้าวเย็นเสร็จ เอ้ย ไม่ใช่ กินข้าวเที่ยงเสร็จสักหน่อยนึง ยิ่งเป็นแม่บ้านหรืออยู่บ้านเฉยๆเนี่ย ใครเป็นมั่ง วันนี้นะพี่วีมาแบ่งปัน เอาจากความรู้สึกของตัวเอง ทุกคนค่ะ ขอแนะนำตัวเอง ชื่อ Chaweewann Rehwinkel ค่ะไลฟ์วิดีโอนี้ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ที่ประเทศออสเตรเลียตอนนี้ย่างเข้าฤดูหนาวค่ะ ตรงที่พี่วีอยู่นี้จะเป็นอากาศเย็นเย็นสบายสบายๆแต่ทางตอนใต้ ลงไป เขาเริ่มมีหิมะ เขาเริ่มมี frost ซึ่ง น้ำค้างแข็งกันแล้ว แต่พี่วีโชคดีมาก อากาศจะคล้ายๆกับบ้านเราค่ะ ที่พี่วีอยู่ มันเป็นความสุขที่โชคดีมากที่เราเลือกแต่ก็ยังคิดถึงอากาศเย็นๆอยู่ ข้างนอกก็ประมาณ 10 กว่าองศา ก็ นะ แต่วันนี้นะทุกคนค่ะเราจะมาบอกว่าเมื่อเราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลพี่วีเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับครูสิตาค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้รับมันเด่นชัด และมันชัดเจนและเชื่อเลยว่าเฮ้ยนี่เรามาถูกทางเว้ยไอวีเว้ยเธอ มาถูกทางแล้วตั้งแต่อายุเกือบจะ50แล้ว ผมจะงอกจนเริ่มหมดจะงอกอีกแล้วเพราะเราใช้แชมพู <laughs> ไอวีเอ้ยแกโชคดีมากเลยที่ แกได้มาเจอสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกฎที่คนสำเร็จทั่วไปเขารู้คนสำเร็จระดับโลกเลยนะทุกคนคะ มันเป็นกฎแค่เขาบอกว่าอารมณ์ คือความรู้สึก ถ้าเรารู้สึกอย่างไรเราอนาคตของเราเป็นแบบนั้น ซึ่ง บอกเมื่อก่อนเลยตัวเองไม่รู้ก็คือไม่รู้ แต่พอรู้แล้วพี่วีควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง speed ตัวเองและเขาก็บอกมาอีกว่า พลังงานเยอะผลลัพธ์เยอะ ซึ่งกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนี่ยคุณจะต้องมีพลังงาน เพราะว่ามันใช้อารมณ์ความรู้สึกร่วมกับการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมา และ เมื่อเรา พลังงานต่ำลง เหนื่อย เพลีย ขี้เกียจ เหงา น้อยใจ อะไรพวกเนี้ยมันจะลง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  นั่นคือเราจะไม่สามารถดึงดูดผลลัพธ์อะไรได้เลย ว้าว มันเป็นสิ่งที่นี่แหละสิ่งที่พี่วีจะเอามาบอก วิธีเราจะดึงพลังของเรามาได้ก็คือ มองหน้าตัวเองในกระจก ทุกทุกวันทำไมวันนี้พี่วีเปิดเพลงแบบนี้พอมา2-3วันแล้วพี่วีพูดกับตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ พี่วีตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้ามา2-3วันละ แล้วตอนเช้าพี่วีจะออกมาออกกำลังกาย ซึ่งในตอนเช้าเป็นช่วงของ สมองเรา เขาพักผ่อน แต่พอเราโปรแกรมสิ่งที่เราปรารถนาได้ เขาจะเริ่ม ได้ยินเสียงสมองจิตใต้สำนึกของเราเขาเริ่มแล้วเรามา speed เขาด้วยการเต้นออกกำลังกาย ให้มันหัวใจของเราเนี่ยมันเต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเร็ว และเราก็โปรแกรมตัวเอง แล้วเรามองตัวเองในหน้ากระจก พี่วีเต้นแล้วมองตัวเองในหน้ากระจกของรถ พอออกไปออกกำลังกายข้างนอกมันจะมีรถแล้วก็ทำแล้วก็มองพูดพูดทุกอย่างที่เราปรารถนา โปรแกรมตัวเองพูดเต้นเต้นเต้น และพอมาถึงบ้านมาถึงในห้องเราเริ่มร้อน พี่บีเปิดเพลงเสียงดังๆ มองหน้าตัวเองแล้วบอกว่า ฉันเป็นคนที่มั่นใจมาก ฉันเป็นคนมีพลังงานสูงมาก ฉันเป็นต้องพูดว่าฉันเป็นนะคะ คือเราอยากได้เป็นอะไร เราอยากเป็นอะไร เราก็พูดเลย พูดแล้วก็มองกับตัวเองในกระจกจ้อง จ้องจิตใต้สำนึกของเรา แล้วเขาจะจดจำให้พูดว่าฉันเป็น ฉันคือ ฉันได้รับ นี่คือสิ่งที่เราพูด ฉันเป็นคนที่แข็งแรงมาก ฉันเป็นคนที่มีพลังงานสูงมาก ฉันเป็นคนที่มั่นใจมาก ฉันคือใคร คุณบอกกับคุณ บอกกับตัวเรา บอกกับจิตใต้สำนึกของเราค่ะ เพราะว่าเขาจะเห็นเรา เพราะว่าสมองเขานอนตั้งแต่เมื่อคืน แล้วเขาตื่นแต่เช้าก็เห็นเรา แล้วเขามาเห็นหน้าเราก็คือตัวเรา จิตใต้สำนึกของเรา เราก็บอกเขาจดจำเขาทำแบบนี้บ่อยๆค่ะ เพราะว่าเราฝึกเขา ฝึกเขา เพราะว่าตอนเราไม่รู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เราจะรู้สึกเหงาเศร้าสร้อย เราจะเหงา เราจะปล่อยตามอารมณ์ที่เราเป็นอยู่ กินข้าวเสร็จเฮ้ยง่วงนอนอ้าวนอน ตั้งแต่พี่วีเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะ ไม่ได้นอนตอนกลางวันเลย วันนี้ได้ฟังคลิปของครูสิตา เอามีเรื่องเล่ามาอีกละ <laughs> วันนี้ได้ดูฟังคลิปของครูสิตาพูดถึงคลิปของครูเมื่อคืน ซึ่งลูกศิษย์ของครูสิตาเป็นสิ่งที่ทำให้พี่วีตื่นรู้อีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> คือครูสิตา มีลูกศิษย์คนหนึ่ง ตอนเช้าเขาออกมาบอกว่าเขาผู้หญิงคนนั้นเขาเสียชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ครูจะบอกกับพวกเราว่าการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเมื่อให้เอาความตายมาผูกมัด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้กับชาติหน้าอะไรมาก่อนกัน แล้วลูกศิษย์ของครูสิตาพิมพ์กับครูสิตาตอนกลางคืนที่เขาถ่ายดูไลฟ์สด แต่พอตอนเช้าครูสิตาบอกว่ามีคนไลฟ์มาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเสียชีวิตแล้ว ซึ่งตอนที่กำลังเสียชีวิต เขากำลังไลฟ์สดอยู่ใน TikTok ของเขา ซึ่งเป็นคนที่รู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล แต่เราก็เข้าใจว่าเออเนี่ยเขาเป็นคนดีช่วยเหลือผู้คนบอกทางให้กับผู้คนที่ไป แต่สิ่งที่เรารู้ในการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคือเราไม่รู้วันที่เราจะตาย วันตายของเราเราไม่มีใครรู้ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันคือผลลัพธ์ให้รีบทำค่ะ รีบทำเพื่อที่มันจะประสบความสำเร็จ ไม่รู้ว่าเราจะตายก่อนหรือว่าพ่อแม่ของเราเขาจะตายก่อน ฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่าใช้เวลาให้มันเสียเปล่า แค่ ฝึกตัวเอง โปรแกรมตัวเองมองหน้าใส่พลังให้กับตัวเองทำแบบนี้บ่อยๆค่ะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เสียดายมากถ้าเรารู้แล้วเราปล่อยเวลาว่าง พี่วีได้ยินคำพูดของครูสตาเฮ้ยตื่นมาก เฮ้ย นี่เรารู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราจะต้องรีบออกมาสร้างผลลัพธ์ ผลลัพธ์เรามีนอกจากพ่อแม่พี่น้องของเรา เขาจะประสบความสำเร็จเราได้ช่วยคน เพราะว่าจิตตั้งต้นพี่วีคืออยากจะช่วยบอกทาง เป็นแสงสว่างให้กับทุกคนว่า เฮ้ยเนี่ยกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันสำเร็จได้จริงๆ มันช่วยได้หลายอย่างเลยนะ ฉันไม่สบายเนี่ยไอ้ Chaweewann คนเนี้ยไม่สบาย เขายังแข็งแรงกระฉับกระเฉงมากเลย แต่ คุณรู้หรือเปล่า ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อย วันเว้นวัน จานเขาเรียกอะไรข้าวชาม เย็นชาม เช้าชาม เย็นชาม มันจะเสียประโยชน์มากเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อน พรุ่งนี้หรือวัน พรุ่งนี้หรือว่าชาติหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พี่วีเนี่ยค่ะ โห ฉันต้องรีบออก พี่วีเพิ่งได้ดูข่าว ดูคลิปของครูสิตาเมื่อเช้านะคะ แต่ ตั้งแต่นั้นค่ะ ฉันโปรแกรมตัวเองใส่โปรแกรมตัวเอง และที่สำคัญนะ เราจะให้พลังตัวเอง เราจะต้องมี ความสุข มีความสุขกลมกลืนกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ โปรแกรมตัวเอง หลอกตัวเอง พูดกับตัวเองบ่อยๆ รู้สึกค่ะว่าเราได้รับมาแล้ว เราเป็นคนที่ช่วยเหลือคนพี่วี จะมีรูปโปรแกรมจิตอีกรูปหนึ่งคือขึ้นไปอยู่ เป็นรูปของคนที่เขากำลังมีความสุข แล้วก็คนที่เขากำลังเย้ นั่นคือพี่วีอยากจะไปอยู่ ใน เวทีกับครูสิตาแล้วพูด Hello everybody thank you thank you คือสิ่งที่พี่วีอยากจะเป็น คืออยากไปที่ไหนเราอยากจะเป็นแสงสว่างไปกับเวทีเดียวกันกับครูสิตา แต่คำพูดของพี่วีจะเป็นประมาณนี้ในโปรแกรมของพี่วี Hello everybody thank you แค่ทำให้คนมีความสุข นี่คือสิ่งที่เป้าหมาย แล้ว ในรูปภาพของพี่วีเนี่ย พี่วีจะโปรแกรมตัวเองว่า ฉันสร้างความสุขให้กับผู้คน ผู้คนสนับสนุน ผู้คนชื่นชม ผู้คนมีความสุขมาก และรูปของเขาก็จะเป็นแค่คน ซึ่งเยอะมาก ทำมือแบบฉลองเฉลิมฉลอง นี่คือสิ่งที่พี่วีทำค่ะ มันเป็นสิ่งที่ เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละฉัน มันมากกว่าเหนือจำนวนเงิน เพราะครูบอกตลอดเวลาว่าการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเรา รีบทำให้ทันชาตินี้เขาเรียกทำบุญ ถ้าไทยตามพุทธศาสนาของเรา เขาบอกว่าทำบุญไว้กินชาติหน้า แต่เราไม่รู้ว่าชาติหน้า เราจะได้กินหรือเปล่า ฉะนั้นการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล ให้เราได้เสวยบุญในชาตินี้ ครูสิตาจะบอกว่าครูตอนนี้ครูเสวยบุญแล้ว เพราะครูสำเร็จตั้งแต่ 3 เดือนแรก เดือนแรกครูก็สำเร็จแล้ว แล้วลูกศิษย์ของครูหลาย ๆ คนก็สำเร็จมา ปี2ปีเขาก็สำเร็จ แต่ คุณรู้ไหมอะไรจะสำเร็จขึ้นอยู่ที่เรา ขึ้นอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดว่าเราจะเอาจริงกับการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือเปล่า โห วันนี้พี่วีใส่เต็มที่เลยพลังมา อยากจะให้คุณได้ดูคลิปคลิปนี้ แล้วคุณเอาไปทำตาม เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลให้ได้ผลก็คือต้องเรียนคลิปมหากาพย์ 21 วันของครูสิตา หรือคุณแค่ทักพี่วีมา พี่วีจะส่งให้คุณและแนะนำคุณเป็นอย่างดี พี่วีทำธุรกิจค่ะ แต่ในไลน์นี้ในเพจนี้พี่วีออกมาแบ่งปันด้วยความรู้สึกตื่นเต้น เพื่ออยากให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีเหมือนพวกเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ